Audio Jungle.
กลับเข้ามาสู่ในช่วงที่ สอง นะคะ จากช่วงแรกเราทำการ helmet removal ไปแล้ว ช่วงที่ สอง ค่ะ ทางทีม paramedic นะคะ จะทำการใส่ cervical hard collar ค่ะ เนื่องจากว่าผู้บาดเจ็บรายนี้เนี่ย มี high risk mechanism ค่ะ หรือว่าเป็น high risk auto crash นะคะ เราจะกังวลในเรื่องของ C spine injury ค่ะ เราเลยต้องใส่ cervical hard collar ซึ่งการใส่ cervical hard collar เนี่ย มี indication ที่มากกว่าเอ่อ high risk mechanism ค่ะ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการดูขั้นตอนการใส่ cervical hard collar นะคะ เราจะขึ้น indication อื่น ๆ เป็นตัววิ่งตลอดช่วงค่ะ จะเห็นว่า paramedic คนที่หนึ่งนะคะ ได้ทำการ manual inline ไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วจากช่วงเมื่อกี้นะคะ จากนั้นค่ะ paramedic คนที่สองนะคะ จะทำการวัดที่คอของผู้ป่วยค่ะ เพื่อนำไปปรับขนาด cervical hard collar ให้เหมาะสมค่ะ โดยวัดโดยที่เราจะลากเส้นสมมุติค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ วัดจากปลายคางค่ะ ถึงต้นคอผู้ป่วยค่ะ เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ ส่วนเส้นที่สองค่ะ จะลากจาก root of neck ขนานขนานกับเส้นแรกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้นิ้วของเราค่ะ วัดเป็นหน่วย finger breadth ใน space ระหว่างเส้นสมมุติ สอง เส้นที่เราได้ลากไว้สักครู่ค่ะ ได้กี่ finger breadth คะ
ได้สี่ finger breadth ค่ะ
ค่ะอย่างผู้ป่วยรายนี้นะคะ ขนาดของคอค่ะได้ สี่ finger breadth ค่ะ หลังจากเราวัดขนาดของคอเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปปรับของ cervical hard collar ค่ะ ซึ่ง cervical hard collar ในแต่ละบริษัทแต่ละแบรนด์ที่ทำออกมาเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะคะ แบรนด์นี้จะเป็นแบบที่ปรับขนาดได้ บางแบรนด์จะเป็นแบบที่ปรับขนาดไม่ได้ แต่จะมีหลาย ๆ ขนาดให้เลือกแทน ซึ่งเราก็ต้องนำขนาดนี้ไปวัดให้มันเหมาะสมกับขนาดของคอผู้ป่วยนะคะ อย่างอันนี้นะคะเราจะวัดที่เส้นสีดำนะคะ ถึงขอบแข็งของ cervical hard collar ค่ะ แล้วก็เช็คอุปกรณ์ให้ดีนะคะ แล้วก็ปรับขนาดค่ะ ปรับเสร็จแล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะดึงตรงที่รองรับใต้คางของผู้บาดเจ็บออกมา จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ซึ่งที่สำคัญระหว่างการวัดขนาดเลยก็คือ คนที่วัดขนาดคอของผู้ป่วยค่ะ ต้องเป็นคนเดียวกับคนปรับ cervical hard collar ค่ะ เนื่องจากว่าขนาดนิ้วของแต่ละคนไม่เท่ากัน ถ้าคนหนึงวัดคนหนึงปรับมันก็จะไม่ proper กับคอของคนไข้แล้วค่ะ เมื่อปรับขนาดใดๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ cervical hard collar ค่ะ โดยเราจะใส่ไปทางด้านขวาของผู้ป่วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ย จะเห็นแถบสีน้ำเงินค่ะ เมื่อกี้นะคะ จะมีแถบสีน้ำเงินอยู่ ตรงนั้นเราจะเรียกว่า Velcro ค่ะ เราจะพับ Velcro เก็บเข้าไปนะคะ แล้วก็ค่อยสอดไปทางด้านขวาของผู้ป่วยค่ะ เมื่อสอดเข้าไปแล้วจนถึงจุดที่ Velcro นะคะโผล่ออกมาทางด้านซ้าย เราก็จะดึง Velcro ออกมาค่ะ หลังจากดึง Velcro ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเอานิ้วโป้งค่ะ สอดไว้ตรงช่องที่มันจะอยู่ตรงที่รองรับใต้คางของผู้บาดเจ็บนะคะ เราก็จะวาด cervical hard collar ค่ะ ไปตาม sternum นะคะ แล้วก็เข้ารองรับใต้คางของผู้ป่วยค่ะ เมื่อเข้ารองรับดีแล้วนะคะ เราก็จะดึง Velcro ในแนวตรงๆนะคะ แล้วก็ค่อยดึงมากระชับที่คอของผู้ป่วยค่ะ เมื่อกระชับดีแล้วก็คือจะสิ้นสุดการใส่ cervical hard collar ค่ะ แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ใส่เสร็จแล้วเราต้องเช็คว่ามัน proper หรือเปล่านะคะ โดยวิธีแรกที่เราจะเช็คก็คืออาจจะให้ paramedic คนที่หนึ่งค่ะ ดูว่าเห็นปุ่มใต้คางหรือเปล่าค่ะ
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นนะคะ ก็คือแสดงว่ามัน proper ดี หรือวิธีที่สองค่ะ ก็คือให้ paramedic คนที่สองเนี่ยแหละค่ะ ดูว่าปุ่มตรง sternum ปุ่มตรงใต้คางที่อยู่บนอุปกรณ์นะคะ เป็นแนวเดียวกันกับปลายจมูกของผู้บาดเจ็บหรือเปล่าค่ะ
ปุ่มอยู่ในแนวเดียวกันค่ะ
เมื่ออยู่ในแนวเดียวกันก็แสดงว่า cervical hard collar ที่ใส่ไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มัน proper ดีแล้ว แล้วก็เหมาะสมที่จะ protect C spine ของผู้ป่วยได้ค่ะ จาก สอง ช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็คือเป็นการ helmet removal การใส่ cervical hard collar ใช่ไหมคะ เรายังมีขั้นตอนการจัดการกับผู้บาดเจ็บรายนี้ในช่วงต่อไปอีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในช่วงที่ สาม นั้น ทางทีม paramedic ทีมนี้เนี่ยจะจัดการยังไงกับผู้ป่วยต่อไปค่ะ พบกันในช่วงที่ สาม ค่ะ
Audio Jungle.